สวัสดีครับวันนี้ก็ เป็นอีกวันนะครับที่เอาพระ สวยๆมาให้ดู แล้วก็เป็นพระที่ มีราคาที่ยังไม่สูงมากนักนะครับ แล้วก็สามารถเช่าหากันได้ ในศูนย์พระหรือว่าตามเว็บไซต์ต่างๆนะครับ อันนี้คือพระปิดตา รุ่น 6 นะครับ รุ่น 6 นะครับ เป็นรุ่น พระไตรปิฎกนะครับวัดปากน้ำนะครับ คือรุ่นนี้เนี่ยแรกๆเนี่ยนะครับที่ออกมาเนี่ยที่เป็นข่าว นะครับ ก็ ถึงกับต้องแย่งกันเหยียบกันตอนออกมาใหม่ๆนี่ราคาอยู่ที่ น่าจะเป็นหมื่นขึ้นไปนะครับ ก็ แต่ปัจจุบันนี้ราคาก็ลงมาเยอะ แล้วก็มีของพิปลอมขึ้นมาก็เยอะนะครับ ฉะนั้นแล้วเนี่ยเวลาท่านจะเช่าหา ก็ควรระมัดระวังนะฮะดูให้ดีๆนะครับ คือพระปิดตารุ่นนี้เนี่ยนะครับของวัดปากน้ำเนี่ย ตั้งแต่รุ่น 1ถึงรุ่น 3นะครับ รุ่น 3 รุ่น 4นะครับ แล้วก็ มารุ่น 6 7 8นะครับ ที่ ก็จะมีมวลสารของพระปิดตาไอ้พระผงของ พระปากน้ำรุ่นแรกๆนะครับ แล้วก็มีมวลสาร ที่ หลวงพ่อ วัดปากน้ำหลวงพ่อโสธท่าน ทำไว้นะครับ มีส่วนมวลสารผสมนะครับ อยู่ในองค์พระทุกรุ่นทุกนะครับ เกือบทุกรุ่นที่มีนะครับ พระปิดตาวัดปากน้ำทุกคนก็เชื่อในพุทธคุณอยู่แล้วว่าเป็นพระที่ นะครับ มีพุทธคุณ หลายๆอย่างแคล้วคลาด เมตตามหานิยมนะฮะค้าขายร่ำรวยโชคลาภนะครับ สวยครับเป็นพระที่พิมพ์สวย สมบูรณ์พิมพ์6เนื้อจะแข็งกว่ารุ่นแรกๆนะครับถ้ารุ่นแรกๆนี่จะเนื้อจะยุ่ยๆนะฮะแต่ก็หายากแล้วล่ะครับ แต่ว่า ถ้ารุ่น6รุ่น7ตอนนี้นะฮะรุ่น4ก็ยังพอมีอยู่รุ่น3ถ้ารุ่น1เนี่ย ที่ฐานหลวงพ่อปลุกเสกเนี่ย ก็คงจะหายากแล้วล่ะครับ นะฮะแนะนำนะครับทุกท่านนะครับสนใจ เช่าหาได้นะครับ ตามศูนย์พระต่างๆนะอันนี้คือเป็นพระที่ผมเก็บแล้วผมก็อยากให้ทุกท่านได้มีครอบครองกันไว้นะครับ สวยครับเป็นพระที่แบบ สวยและดีราคาไม่แพง นะฮะนี่หลักพันปลายๆหลักพันต้นๆผมว่าขององค์สวยๆนะครับ อยากให้มีติดตัวกันครับพระดีๆบ้านเราเมืองไทย อยากให้คนต่างชาติมากว้านซื้อไปหมดเลย ยิ่งถ้าตลาดเปิดต่อไปเนี่ยพระดีๆเนี่ยมันจะไม่ได้อยู่ในเมืองไทยเลยแต่อยู่กับคนที่เขา มีกำลังซื้อมีกำลังทรัพย์ของดีๆที่จะอยู่กับเราเนี่ยแทบจะไม่มีนะฮะแต่ก็ยังมีพระรุ่นใหม่ๆ ที่ นะครับ ที่ยัง มีการออกมาผลิตออกมาเนี่ย นะครับ พระเกจิดังใหญ่ดังๆก็ยังพอมีให้เราได้เห็นได้เช่ากันอยู่ ถ้าเรามีโอกาสนะครับได้ไปเช่าได้ไปบูชาก็อยากจะให้ไปเก็บไว้นะครับ เพราะต่อไปถ้ามันเป็นพุทธพาณิชย์เนี่ยนะฮะหนึ่ง ของดีๆ ก็จะหายากดีๆไม่อยู่กับเราเมืองไทยแล้วล่ะผมว่ามันต้องไปอยู่กับคนหนึ่ง คนมีเงิน สองพวกต่างชาตินะครับที่เขามีกำลังทรัพย์มากกว่าเราเขาเช่าเขามาเหมาไปทีหมด ไอ้เราก็จะได้จะเจอแต่ของไม่ดีหรือของปลอมทำเลียนแบบ นะครับไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามีกำลังตอนนี้นะครับพอหาได้เราก็เก็บไว้เป็นลูกให้เป็นสมบัติลูกหลานตกทอดกันไปนะครับ นี่รุ่น6ครับพระปากน้ำรุ่น6พระไตรปิฎกครับ ออกแรกๆเนี่ยเหยียบกันนะฮะแต่ออกหนังสือพิมพ์ลงข่าวโด่งดังมาก ถึงก็ต้องเหยียบกัน นะครับแย่งชิงแย่งอยากได้กันมาก นะฮะ ก็วันนี้ผมก็ เอาแค่นี้นะครับแนะนำพระองค์ หลวงพ่อสดวัดปากน้ำนะครับไปเช่าบูชากันนะครับทุกรุ่นวัดปากน้ำเป็นพระที่มี พุทธคุณสูงมากนะครับ ใครมีไว้ก็ ถือว่าเป็นสิริมงคลนะครับพระสวย นะครับ โอเคครับวันนี้เอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ